เฮ้ยเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้มันแปลกๆมันมีสามแขนสามขา แล้วมันทำท่ากลัวๆด้วยฮัลโหลเอ้ยเฮ้ยเฮียพ่อมึง
เฮ้ย ทำไมทำเขาแบบนั้นน่ะ
เอ้ยเขาไม่มีพิษมีภัยเอ้าเขาวิ่งหนีเลย
เออ
อะเหรอ
วิ่งโคตรไวเลย
ทีเลย
NPC โอ้โหมันมีสามขาไงเรามีสองขาเอง
เจ๊แกวิ่งไววะ
ไอ้ที่จริงเราก็มีสามขาอีกขาหนึ่งมันใช้วิ่งไม่ได้แค่นั้นเองคนป่ามีไฟ
อ๋อสามแขนนี่
โอ้โหมันมาอะไรตอนนี้
What เฮ้ยจุ๊บกูมาเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเอ้ยกูตายกูตายเปิดก่อนได้ปูดมึง
จะบวก ได้เปรียบ
let's go
ไม่มีธนูด้วยเหรอ
กูมาแล้วเอ้าเฮียชนไม่พังชิบหายเลยกูตาย
ได้ตามทางเลยนี่
ไม่ ใช่ใช่ใช่
โอ้เดี๋ยวเสียงแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮียชนใครวะไม่รู้กูชนใครไม่รู้
ยิงไม่โดน
ลูกเกียงอยู่ไหนวะลูกเกียงอยู่ไหนวะ
สวย
ลูกเกียงอยู่ไหนลูกเกียง
โอ้ยสับไม่พัก
ลูกเกียงอยู่ไหนจ๊ะอ่ะเจอแล้วอ่ะเจอแล้ว เอ้ยเฮียใครโยนระเบิดไอเวนกูตาย
อุ้ย
เฮ้ยใครเป็นเฮียอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
what <laughs> ใครเป็นไร